วันนี้ในรายการโหนกระแส เอ้ชุติมา เผยเรื่องที่ไม่มีใครรู้ส่งฟร้องศุภกิจเรียนมา 6 ปี แทนแม่แต่ปัจจุบันก็ยังไม่จบ กลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อทางด้านฟร้องศุภกิจอดีตแฟนรุ่นลูกเอ้ชุติมา ได้เดินทางร้องขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด โดยอ้างว่าหลังจากเลิกรากับนักแสดงรุ่นใหญ่ ตนได้ย้ายออกมาจากบ้านและฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและบ้านซึ่งเป็นชื่อฝ่ายชายไว้และรับปากว่าจะทำเรื่ององเปลี่ยนชื่อสัญญาให้เร็วที่สุด ต่อมาพบว่าทั้งบ้านและรถยนต์หรูที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ ค้างผ่อนค่างวดกว่า 5 เดือนจนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับตน เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนต่อและนำรถไปหลบซ้อนไม่ยอมส่งมอบรถคืน ล่าสุดทางด้านเอ้ชุติมาและฟร้องศุภกิจพร้อมด้วยคุณแม่ ได้เดินทางมานั่งพูดคุยในรายการโหนกระแส ซึ่งต้องบอกเลยว่าเทปนี้มีคนดูไลฟ์สดทะลุแสนกันเลยทีเดียว โดยทางด้านเอ้ชุติมาได้เล่าในรายการโหนกระแสว่าเอ้ชุติมาคบฟร้องศุภกิจมา 6 ปีกว่า ตั้งแต่ฟร้องอายุ 19 เอ้อายุ 50 พวกเราอายุห่างกัน 31 ปี นอกจากนี้เอ้ชุติมายังเป็นคนส่งฟร้องเรียน 6 ปี แต่จนตอนนี้ก็ยังไม่จบซึ่งทางด้านเอ้ชุติมา ให้เหตุผลว่าอยากให้อนาคตน้องจริงๆ ส่วนฟร้องศุภกิจบอกว่าที่เรียนไม่จบต้องรับส่ง ที่เอไปทำงานตลอด